ที่ Thunderdome Stadium ครับ เมืองทองสามเกมหลังชนะรวดทุกรายการ True Bangkok นี่มา จำไม่ได้แล้วแพ้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับชนะรวดมาตลอดเลยครับโอ้โห
ครับ
อีกทีนึงเลยครับกับลูกเตะมุมของเมืองทองนั้นนับไม่ทันแล้วเตะมุมไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ยกเข้ามาสอนวิทย์โขกเรียบร้อยเลยครับโอ้โหขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับจังหวะมงจังหวะนี้ของทรงวุฒิไข้ควร
โอ้เอาจนได้ครับ ติดมือของปฏิวัติแล้วนะครับแต่ว่าปัดไม่ออกครับ
ให้มา ซิโควิดเบิร์นดูข้างหน้าเล่นกันครับ จากนั้นนี้ยิงลูกนี้โอ้โหปัดล้นยิงซ้ำเข้าไปเลยครับโอ้โห ทำไมมีธงนี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกยิงของซิปโควิชครับ
โอ้โห มูเซนให้กับเจอร์ดี้ดึงจังหวะหลอกแล้วยิงเนี่ยพุ่งเซฟแล้วนะครับ
เอาแต่ว่าดูจังหวะสวนกลับมาจังหวะนี้ครับติดเครื่องลึกขึ้นมาแล้วก็โยกมาฟอบซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งสองประตูต่อหนึ่งครับจากฟรอปครับ คือลูกแบบนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับเนี่ยครับมันล็อกแล้วต้องยิงด้วยซ้าย
จริงๆเขาก็ออกอาการว่าเหมือนจะ หมดแรงไปแล้วเหมือนกันนะครับทางด้านของฟอฟเองแต่ว่าโอ้โห
โอ้โหแล้วก็หมดเวลาจริงๆครับเมืองทองยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะจ่าฝูงได้สำเร็จเก็บสามคะแนนครับ